ตอนนี้ผมอยู่บนคุกลอยฟ้าสูง หก เมตรเหนือพื้นดิน ใครที่ไม่สามารถหนีออกจากคุกนี้ไปได้จะต้องลงน้ำโคลน <laughs> บึ้ม บึ้มและในที่สุดครับวันนี้ก็มาถึงเป็นคลิปที่แบบไม่รู้ว่าคนรู้ได้ไงว่าเราจะถ่าย
ค่ะ
แล้วแบบเรียกร้องมาเยอะมากถามมากันเยอะมากว่าพี่เป็ดเมื่อไหร่กงจะออนเมื่อไหร่คลิปกงจะลงเมื่อไหร่แบบจะถ่ายคลิปกงจริงๆเนี่ยต้องขอโทษด้วยที่แบบถ่ายช้าครับเพราะว่าเราอะทำกรงเสร็จตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วแล้วแต่เนื่องจากว่าพายุฟ้าฝนแบบมันไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ฝนตกมันทำให้แบบการถ่ายทำมันเป็นไปได้ยากเราเคยจะมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งมาแล้วเอากอง
ค่ะ ฝนตก
แล้วด้วย
มาแล้วรถเครนจ่ายกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าดินมันยวบเพราะฝนตกครับก็เลย
พร้อม
ใช่
ทำให้แบบเลื่อนถ่ายไป
ค่ะ
แต่วันนี้มาจัดให้ตามคำขอแล้วครับผมทุกคนและนี่นะครับก็คือกรงที่ผมสร้างด้วยเงินผมเองทุกบาทและก็ที่สำคัญเราไม่ได้จ้างคนนอกเลยเชิญผู้ทำหน่อยคนทำมานี่ดิเดี๋ยวให้ดูว่าคนทำผมเฟี้ยวแค่ไหนนี่น้องชายผมช่างเชื่อมของผมเป็นคนที่รับผิดชอบสร้างกรงนี้
ใช่ครับ
บอกเลยว่าที่อื่นใช้งบแบบหมื่นหนึ่งสองหมื่น
เป็นไรไปไกล
เนี่ย
สามหมื่น <laughs> มันลามมันบานปลายเอ้ยอธิบายหน่อยว่ากรงเราแข็งแรงแค่ไหนวะ
ไปใช่ ค่อยๆบาน ก็คือเราสามารถปล่อยลงมาแล้วก็ตกกรงไม่แตกเลยครับแข็งแรง
เออกรงไม่แตกแต่แต่แต่คนข้างในอะ
แล้วตัวกูอะ
เอ่อลงน้ำพี่ลงน้ำ
เดี๋ยวขอพูดแบบนี้ก่อนละกันขึ้นเครื่องบินเขาก็ไม่อยากให้เครื่องตกหรอกแต่เขาก็บอกในกรณีฉุกเฉินถ้าเครื่องตกทำยังไงอันนี้เราก็เหมือนกันครับถ้าเข้าไปในกรงเราแล้วและเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันตกมันขาดทำไงครับ
ทำยังไงคะ
เกาะข้างบนไว้ครับเกาะเกาะข้างบนแล้วก็เอาขาลอยไว้เพื่อที่เวลา
มึงดูศูนย์ศูนย์เจ็ดเยอะไปเปล่า
ไม่เพราะเวลามันกระแทกอะแรงกระแทกมันจะ
อืม
ตีขึ้นข้างบนขาเราอะจะไม่หัก
แล้วมึงว่าจังหวะที่กูล่วงอ่ะกูจะมีเวลามา จับเหรอวะ
มีน้ำพี่มีน้ำ
อย่างน้อยแค่หัก
อ่าใช่
อย่างน้อยแค่
ไม่ไม่ไม่
แต่เอาง่ายๆคืออันเนี้ยก่อนมาถ่ายทำนะครับต้องขอบอกว่าเรา test หลายรอบมากคือผมให้น้องเขา test test ยก test ลงแบบลองเหวี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แข็งแรงมากก็เลยแบบผมเลยขึ้นอ่ะกูขึ้นไปแล้วปลอดภัยเชื่อใจพี่โอเคครับน้องชายมากครับขออาสาสมัครคนแรกที่จะเข้าไปในคุกลอยฟ้าของเราครับใครครับคนแรก
ผมเอง
ไอ้เบฟ
พี่เอฟเลยเหรอพี่ชายหนูเอง
ใช่ เราไปโดดบันจี้จัมป์มาแล้วเรื่องแค่เนี้ยไอ้ฟ้าไปก่อนเลย
อ่ะก็คือเดี๋ยวเบฟนะครับจะเป็นอาสาคนแรกที่จะเข้าไปในคุกลอยฟ้าของเราและนี่นะครับก็คือกระดานภารกิจในกระดานเนี่ยจะมีอยู่สี่ภารกิจครับจะมีปริศนาฟ้าแลบโกโกวาไขกุญแจมัดแขนมัดขาลอยฟ้า
โอ้
ทุกคนนะครับต้องมาสุ่มภารกิจได้ภารกิจไหนต้องไปทำภารกิจนั้นในคุกลอยฟ้าถ้าทำสำเร็จคุณจะไม่เปียกแต่ละภารกิจเนี่ยเวลาจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
นะครับแต่ยังไม่บอกรายละเอียดนะว่าคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาบอกหน้าหน้างานละกัน
โอเคครับ
โอเค
ผมเล่นได้เหรอ
เดี๋ยวกูไปถามเขาก่อนว่าหนักหนักร้อยโล
เขาบอกไม่ได้เขาบอกเขาบอกมันไม่ได้
เดี๋ยวจ่ายห้าร้อยขึ้นได้อีกแหละ
อืมเขาบอกไม่ได้
อืมเดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวกูจัดการให้
เย้เล่นด้วยเหรอ
แหมเมื่อวานไปดูปิงปองโชว์มาแล้วไม่อยากถ่ายคลิปเดี๋ยวขอเชิญที่เหลือไปนั่งพักได้เลยครับ
ได้ค่ะสู้ๆนะ
ไปนั่งแตก ตักแอนเย็นก่อนเพื่อไม่เสียเวลาเชิญเลยครับน้องชาย
เอาผมหมุนเองเลย
หมุนเลยครับหนึ่งสองสามไปเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เบฟครับได้ปริศนาฟ้าแลบเชิญขึ้นไปในกรงได้เลยครับ
โรงเรียนยังจะไม่รอดเลยให้ผมปริศนา
และนี่ครับนี่คือกุญแจ
แค่นี้ไม่ใช่เป็นแม่กุญแจแล้วมีกุญแจเสียบ พี่เป็ดนี่มันเหล็ก
ขอเชิญทีมวิศวะครับอธิบายหน่อยครับทำไมกุญแจต้องเป็นอันนี้ทำไมไม่เป็นแม่กุญแจแบบล็อกดีๆเพื่อไม่ให้เปิดได้
ที่เราทำอันเนี้ยครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการเปิดเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเราจะได้ช่วยเขาได้ง่ายๆ
ถ้า
อ๋อ
ดึงทีเดียว
ถ้าแม่กุญแจแล้วมึงตกมากว่าจะไขอะไรเดี๋ยวมันมีปัญหา
อ๋อผมจมน้ำ
ใช่แต่ถ้าเนี่ยมาปุ๊บ
อ่า
จะปลอดภัยเพราะว่า
ถ้าเราไม่เอามือไปโดน
นี่ ดู
เขา test หลายรอบแล้วครับ
ปลอดภัยหายห่วงไม่ครับมันมัน
อ๋อไม่ไม่
มันเป็นไม้
อ่าโอเค
มันเป็นไม้เอาไว้บังแดดเฉยๆมันไม่มีอะไรครับ
อันนี้ เราลองทำวิธีแบบที่ไกด์บอกไอ้ไกด์บอกว่าอะไรให้เอาขาขึ้น
ใช่แล้วก็จับ เฮ้
อ๋ออย่างนี้เรากูจะรอดมึงคิดว่ากูจะมีสติขนาดนั้นไหม
ใช่ มัง ปลอดภัยครับด่วนเพราะว่าเทสหลายรอบแล้วสำหรับปริศนาฟ้าแลบนะครับไม่มีอะไรมากพี่มีคำถามมาถามเบฟสิบคำถามตอบถูกกงอยู่เฉยๆไม่ขยับไปไหนถ้าตอบผิดเมื่อไหร่กงจะค่อยๆลงมา
ครับผม จะ โอ้
ผิดหนึ่งข้อกงลงหนึ่งระดับและถ้าตอบผิดมากเกินไปคุกจะลงไปในน้ำครับ
ใช่เหรอ
ขอให้โชคดีน้องชาย
สบายครับทุกคนผมเล่นจับผิดภาพบ่อยแค่นี้สบายมาก
เกี่ยวชื่ออะไรจับผิดพลาด
ร้อนไหมหนูช่วยกางร่มร่มขึ้นปะ
ไม่ช่วยกูเลยแนนเอาไอ้แนน
ใส่หมวก
อย่าพารักเลยไปไกลๆเถอะ
ใส่หมวกใส่หมวก
ไปไกลเถอะไอ้แนนอยากจะเป็นโนหนึ่ง
แอะ ไม่เกี่ยวก็แดด
มาตากแดด
ใส่หมวกไว้
ไม่ได้ครับการจะเป็นโนหนึ่งเราต้องแบบอดทน
เราไม่ต้องตากแดดก็ได้
หมวกใคร
หมวกหนูเยอะ
ทุกคนลอยแล้วโอ้ โหยังสูงอ่ะ
บอกก่อนนะครับทุกคนว่าความสูงของคุกเราเนี่ยไม่ใช่เล่นๆ
ได้ฟังด้วยนี่ไง
ความสูงของคุกเรานะครับสูงถึงหกเมตร
ทำจริง
หกเมตรอะ
เอ้าแล้วหนูนึกว่าสามเมตร
สามเมตรมันเด็กไป
แล้วรูอย่างเยอะเลย โอ้ สูงอีกเหรอไอ้ไกด์ถ้ากูเป็นอะไรไปนะกูจะไม่พามึงไปเที่ยว
เบฟ
พี่เบสสู้ๆนะ
ไอ้เหี้ยใจอยู่ที่ตาตุ่มแล้วตอนนี้
ไปไม่กลับ
อะไรนะ
หลับไม่ตื่น
ว้าวโอ้ โอ้ ไม่ใช่หกเมตรแล้วนี่มันจะสิบแล้ว
ฟังนะครับฟังคำถามแรกนะครับ
ทุกคนในหัวไม่คิดอะไรไม่ออกกันตอนนี้
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะปลาตีน
ปลาตีน ผิดครับ
เอ้า
ลงเลยครับ
ไอ้พี่เบสตั้งใจตอบหน่อย
โอ้
ปลาที่ไม่มีสัมมาคารวะนะครับคือปลาตาย
ทำไมอ่ะ
ปลาตายมันว่ายไม่ได้
คำถามต้นอะไรเนี่ย
ข้อนี้ต้องมีโทรโข่งให้กูได้ไหมข้อที่สองครับนักบอลโดนใบแดงแล้วไปไหน
ไปข้างสนาม
ผิดครับ
ไปไหน
ไปเป็นอาหาร ลงมาเลยครับ
แล้วมาจับไฟดำไฟแดง คำถามอะไรวะเนี่ย
ข้อสามครับเนี่ย
เจ็บคอ
และคำถามยาวด้วยไอสัตว์มีหมาตัวหนึ่งปวดขี้มองทางซ้ายมองทางขวาจะขี้ทางไหน
ขี้ทางตูด
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
ต่อไปข้อสี่ครับคู่รักแต่งงานกันเดือนแรกมีรถเดือนสองมีบ้านเดือนสามมีอะไร
มีลูก
ผิดครับมีนาคมมีนาคมมีนาคมลงครับ
เฮ้ย สั่นด้วย
ต่อไปครับข้อห้าตึกอะไรหายาก
ตึกตึกโป๊ะ
ไม่ใช่ครับตึกไหนวะหาไม่เจอลงมาครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
ต่อไปครับข้อที่หกมันอะไรมีสิบสองสี
มันอะไรมีสิบสองสี มันไม่มี
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มันเรื่องไร้สาระมันเป็นเรื่องของผม
ต่อไปข้อที่เจ็ดครับเคยดูซินเดอเรลล่าไหม
เคยพี่
นิทานเรื่องซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน
มีเจ็ดคนมีเจ็ดคน
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
เคยดูไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันรองเท้าแก้วโอ้
ไม่เกี่ยว
ซินเดอเรลล่าไม่มีคนแคระครับที่มีคนแคระคือสโนไวท์ครับลงมาเลยครับ
สโนไว ท์ ไม่เคยดูการ์ตูนเหรอตอนเด็กๆอ่ะ
แต่อยู่บนนี้หัวกูไม่รับอะไรแล้วโอ้โห
อีกสามข้อนั้นตอบไม่ถูกมีคนหนึ่งร้อยคนยืนบนผาอยากรู้ว่าคนที่เท่าไหร่จะตกผาตาย
ไปทำอะไรบนผาว่างเหรอ คนที่ยืนบนผา
ไม่ใช่ครับคนที่เก้าครับก็คนที่เก้าไปไงยืนหน้าผาเก้าปุ๊บก็ตกผา
แล้วมึงลงมาทำไมโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่แม่ใจเย็นพี่แม่ใจเย็น
นี่ครับทุกคนดูตอนนี้
อุ้ยใกล้แล้วว่ะ
ตอนนี้ใกล้ตกแล้วครับ
ค่อยๆคุยกันดิ
คำถามนะครับบันไดกลัวอะไร บันไดกลัวอะไร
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 บันไดกลัวอะไรครับ
กลัวคนเดิน
ไม่ใช่ครับ บันไดกลัวไฟครับเพราะบันไดหนีไฟลงมาเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ดินั่นมันทางหนีไปไม่ใช่บันไดหนีไปพี่แม่ใจเย็น
คำถามข้อสุดท้ายนะครับ
อุ้ยพี่เวฟตอบไม่ถูก
ถ้าตอบถูกเบฟจะรอดแต่ตอบผิดเบฟจะตกคำถามมีอยู่ว่าทำไมปลาจึงชอบวางไข่
ทำไมปางชอบวางไข่
ใช่ครับ
เพราะถือไว้แล้วมันหนักครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะถ้าโยนมันจะแตกลงเลยครับ
เอ้าโอ้มึงก็วางเบาๆสิพี่แม่พี่แม่
และตอนนี้ครับเบฟนะครับหนีออกจากคุกไม่สำเร็จครับ ลืมบอกไปเมื่อกี้ตอนพี่ลงอ่ะพี่แบบกลัวเยี่ยวแตกเยี่ยวแตก
โอ้พี่แม่วาดน้ำเหลืองเชียว ไอ้ไก่เอาโคกไป
เดี๋ยวเราไปพักกองกินข้าวกัน
เดี๋ยวเอาไปไหนอะ
กินข้าวกัน
เอาเอาไปก่อนดิไอ้แนนไอ้บ้าคำถามส้นตีนเลยวะใครเป็นคนคิดล่ะถามมาได้
เชิญเลยครับลืมบอกนะก็รู้นี่ว่าเราขอน้ำไปแล้วแต่น้ำยังไม่มาก็คือไม่มีที่อาบน้ำให้
แล้วก็ต้องกลับเงี้ยนะ
ใช่
ไม่ได้ผิดเพราะเบฟมันผิดเพราะคำถาม
ไม่ไม่ผิดเพราะมึงซินโดเรลล่ามีคนแค่กี่คนซินโดเรลล่ามันรองเท้าแก้ว
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเขาไม่มีคนแคะอยู่เครือเดียวกับสโนไวท์ไหมเขาอยู่รัฐเดียวกันอาจจะเป็นญาติกันห่างๆแต่เขาแค่ไม่เอามาออกงาน
ไม่ไม่เคยดูการ์ตูนแล้วอย่าอย่าแพร่ม
เออสโนไวท์อะที่รองเท้าแก้วตกไปหานางเงือกอะ
ที่มีส้อมหวีผมอะ
สโนไวท์ที่ทำรองเท้าแก้วตกแล้วหนีไปหานางเงือก
เออ ใช่
ที่ชื่อแอเรียล
ใช่ไม่เอลซ่า
และ เอลชื่อชื่อเอลซ่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดีกว่า
เออ และตอนนี้คนแรกไปแล้วครับ
คนต่อไปเสียหนูเสียสละให้น้องสาวก่อน
ใครจะเป็นคนต่อไปครับอ่ะ
เสียสละไง
ให้ให้ไอ้ฟ้าก่อน
ให้ฟ้าก่อนอย่าลืมนะยิ่งได้เล่นคนแรกมีสิทธิ์เลือกเยอะ
พี่สาว
อ๋อ
พี่สาวเสียอะไร
เออเอาฟ้าจะได้ได้เลือก
อันนี้ต้องบอกก่อน ปริศนาฟ้าแลบนะครับเบฟได้แล้วเราจะไม่มีอีกแล้ว
อ่า
ต่อไปเป็นน้องฟ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะ
ขอให้โชคดีครับน้องสาว
เอาเลยเหรอพี่นาย
เอางี้ฟักได้ไหนบอกพี่เลย
ไม่อยากเดินไหนเลย
บอกพี่เลย
พี่ว่ามัดแขนมัด
โกโกวา
ไม่
ขา
ทำอะไรวะ
ไม่มึงมึงไม่เกี่ยวมึงมึงออกจากเฟรมไปไม่ตามมึง
น่าจะง่าย
เอ้า
อยากได้ไหนบอกพี่เลยครับเดี๋ยวพี่จัดให้
โกโกวา ดูมันแบบมันเต้นปะใช่เต้นปะ
ไม่บอกไม่ได้ต้องรอลุ้นเอาถ้าพร้อมแล้ว หมุนเลยครับน้องสาวอยากได้โกวาก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เพราะเพราะมึงมึงศาสนาพุทธไม่ใช่เหรอดูหนังเยอะนะถ้าพร้อมแล้วโชคดีครับน้องสาวไปเลยครับ ว้าว
หนูได้เต้นแล้วหนูได้เต้นแล้ว
ขอโกโกวาได้โกโกวา
มันแน่นอนอยู่
ยอด
คนอะไรน่ารักจังมึงเกี่ยวอะไรวะ
แล้ว
หนูเหรอคนไรน่ารักจัง
ไม่ใช่ น้องฟ้าได้โกโกวานะครับเชิญเข้ากรงเลยครับ
พี่เป็ดบอกว่าพอเป็นฟ้าพี่เป็ดจะไปอยู่ด้วยเห็นไหมล่ะบอก
โอ๊ย
ไม่รอเล่นรอเล่น
แล้ว เด้อ
หนูว่าที่น่ากลัวกว่านี่ก็พี่เป็ด
โอ้
อืมพี่ไม่น่ากลัวหรอกโกวามาจากอะไรครับ
มาจาก ไอ้นั่นน่ะ สี่ห้าหก
อะ
ไอ้สี่หกห้า
จิ้งจกยัดไส้ไอแอมเจอรี่จะก็จิ้งหัวใจเหรอ
ที่มันเป็นเลข แอมตกใจเพราะไอ้หมาตัวนี้หมาตัวนี้นี้
สำหรับภารกิจโกวานะครับจะเป็นภารกิจจากซีรีส์เรื่อง Squid Game ไอ สี่ ห้า หกนั่นแหละนะครับก็คือนี่เลยครับ
โกวาโกชิ
ไม่ใช่โกวาอาชิอะไรนะครับนี่ครับอันนี้เป็นน้ำตาลนะครับที่เราทำขึ้นมาเองง่ายๆเลยเคยดูหนังใช่ไหมแกะน้ำตาลให้เป็นรูปล่มห้ามหัก
ทำจริง
แค่นั้นเลยครับอ่าแล้วก็ในนี้มีเข็ม
แล้วถ้ามันหักกับพี่ชัย
หักก็คือเรียบร้อยในเบฟไปตายเบฟในหนังเขาให้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ในคุกของเราที่มีเวลาให้น้องฟ้าแค่ห้านาทีครับ
โอ้ย
ขอให้โชคดี
ไม่มีสำรองเหรอ
ไม่มีครับมีอันเดียวเท่านั้น
อุ้ย อุ้ย ใจวิวอ่ะโอ้ยมันวิวมันวิวพี่สาวพี่ชาย
ไอ้ฟ้าอย่าทำแตกก่อน
นึกว่าแกะซองอ่ะน่าจะแตกแล้ว
แต่คือจบเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมแล้วแบบคนยกเครนอ่ะแบบมันเลยทุกคนมือสั่น มือสั่นอุ้ยสูงว่ะ
ทุกคนอาจจะมองว่าไม่สูงนะแต่มันสูงนะ
สูงพี่สูง
บ้านปกติสูงประมาณสองเมตรกว่าอันนี้หกเมตร
ในหกเมตรอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่หกไม่เหมือนสิบเลย
น่าโอ้โหตึกกี่ชั้นอ่ะ
สูงจริงสูงสูงแต่วิวมันสวยนะแนนสวย
ไม่เป็นไรไม่อยากดู
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะครับห้าที่สามสองหนึ่งไปครับ
นั่งได้ใช่ปะ
นั่งนั่งได้
ได้ เร็วไอ้ฟ้าเร็ว
ฟ้าแล้วห้านาที
เดี๋ยวเลยครับ
อุ้ยมือสั่นนะอุ้ยแม่
อันนี้แบบใจดีนะมีเข็มให้
แล้ว แล้วทำเข็มหล่น
ก็เรียบร้อย
เราดูสควิดเกมมาแล้วคะเข็มมันไม่ต้องใช้หรอกเข็มมันช้านี่นะคะเป็นวิธี เป็นวิธีที่เขาใช้ในสควิดเกม
เฮ้ยมาเลียมาเลียแล้วมาเลียแล้ว
ทุกคนภาพที่ผมเห็นจากข้างล่างในฟ้าอยู่เงี้ย
เออ
เนี่ยเข็มมันไม่ต้องใช้โอ้ย กลัว เฮ้ยแล้วมันไม่แตกเลยอะ
โซโซ่โซโซ่
เลียก็ต้องเลีย กลัวก็ต้องกลัว
ค่อยๆลงมาเลยครับพี่
อุ้ยอุ้ยลงอ่ะ ขาสั่นอุ้ยขาสั่นไอ้ลงเร็วไป
ตอนนี้เวลาจากห้านาทีครับผ่านไปแล้วสองนาทีเหลือแค่สามนาทีเท่านั้น
ทุกคนมันไม่แตกให้หนูอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
จริงๆบอกก่อนว่าสำหรับพี่นะพี่คิดว่าภารกิจของฟ้าเนี่ยง่ายสุดในทั้งหมดภารกิจ
เออ
จริงเหรอ
ฟ้าง่ายสุด
มันไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเว้ย
ใช่ไม่ต้องใช้เลยแค่แบบทำให้แตกอะ
อุ้ยห้านาทีตอนแรกคิดว่านานนะ
แป๊บเดียว
เรือไวทุกคนไว
ทุกคน อุ้ยอุ้ยหนูแกะได้แล้วหนูแกะได้แล้วหนูแกะตรงนี้ได้แล้ว
อุ้ยฟ้ามันถุยลงมา
มึงจะทำให้บทลงโทษมันน่ากลัวกว่าเดิมได้ไหม
ฟ้ามึงกินเข้าไปดิมึงอย่าบ้วนลงมาเดี๋ยวกูขึ้นต่อ
มันกินไม่ได้ไงมันอะไรอ่ะ
ตอนนี้กรงค่อยๆไหลลงมาแล้วครับ
ใช่ขนมมันก็ตกมาด้วยพี่ไอ้บ้าแล้วจะถึงพื้นแล้ว
เอ้ยมึง มึงจะได้แล้ว
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ฟ้าเขาแบบกัดกระดวนแบบกินอ่ะกินเลยอ่ะ
กัดเลย
กูเลียไม่ได้นะคะ
นาทีครึ่งครับ
อุ้ยเป็นรูปแล้วหนูคนเป็นรูปแล้วเฮ้ยหนูว่าหนูไม่เปียก
เอา และตอนนี้นะครับ ฟ้าทำน้ำตาลแตก ล้มเหลวครับลงมาเลยครับ
เวลาเหลืออีกตั้งนาทีหนึ่ง
ไม่ตอนแรกอะมันนี่แล้วมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ยพี่
ตามน้องฟ้าน้องสาวสุดท้องแล้วนะครับ ไม่สำเร็จครับ
โอ้มันยากอ่ะ
โอ้น้องสาวเราเปียกเลยครับหนาวไหมฟ้า มามาเดี๋ยวพี่ให้เข้าอุ่นเอง
น่ากลัวพี่โอ
นะครับโอ้ย
ไปข้างบนอ่ะหนูมือสั่นขาสั่นอ่ะ
แต่แต่วิวสวยไหม
วิวสวยวิวสวย
สูงเหมือนมาที่จำเลยป่ะบอกแล้วทุกคนมันเหมือนจะไม่สูงนะแต่มันสูงนะ
มันที่จับ ใช่แต่มันสูงแต่คือแบบมือสั่นขาสั่นอะตลอดเวลาทุกคนมือสั่น ขาสั่นมือขาสั่นอะ
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆตรงเนี้ยครับทุกคนมันเคยเป็นแบบสระว่ายน้ำเราแล้วตอนแรกเราดูแลอย่างดีแต่ว่าเราคุยกันเขาว่าเราจะทำแบบเป็นระบบแบบสระว่ายน้ำแบบจริงๆอะไรเงี้ยเราเราจะลงทุนครับเราก็เลยทำการเอาดินครับมาใส่เพื่อให้เป็นโคลนจริงๆเนี่ยมันเป็นโคลนไว้ทุกคนแต่แบบฝนมันตกเยอะแล้วทำให้แบบน้ำมันไปเรื่อยแล้วจนมันไม่กลายเป็นโคลนเป็นน้ำแทนนะครับก็
ใช่ คันแล้วอะ คันแล้วอะ อย่าอย่าพูดเยอะแล้วหนูไปได้เลยปะ
อ๋อยังครับไปไปด้วยกันเชิญครับ
รอพี่แทนเหรอโหดร้ายว่ะไอ้คนนั้น
ใช่ครับ และในที่สุดก็มาถึงไอตัวป่วนคนสุดท้ายของเรา
มาดิเข้ามาดิครับ กลัวที่ไหน
ตอนนี้ปริศนาฟ้าแลบไปแล้วกวาไปแล้วเรือไขกุญแจกับมัดแขนมัดขาลอยฟ้า
จริงๆหนูว่าสองอย่างนี้น่าจะมัดแขนมัดขาเป็นสิ่งที่หนูอยากได้
ก็อยากได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าดีก็ถอยหมุนได้ครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลยครับขอโชคดีน้องสาว
เอาเลยนะ มา ไขกุญแจเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ต้องแบบเซตนิดนึงเดี๋ยวขอเตรียมการก่อนไปนั่งรอในบ้านพักได้เลยครับเย็นๆ
อ่า แต่ไม่น่ายากมากหรอก
ใช่ครับไม่ยากมากไปนั่งพักในบ้านเย็นๆรอก่อน
เปิดแอร์อะไรไฟยังไม่มา
โอเค มาเลยน้องสาว
โอ้โห
สำหรับ mission ไขกุญแจของแนนนะครับก็คืออย่างที่เห็นรอบๆกรงเนี่ยจะมีกุญแจแบบนี้ทุกคนทั้งหมดยี่สิบอันอย่างที่แนนบอกโคตรง่ายแนนก็แค่ไขให้ออกยี่สิบอัน่ก็จบนี่และนี่กุญแจครับ
เท่าไหร่นะ ใช
แม่กุญแจเนี่ยมีมียี่สิบส่วนกุญแจเนี่ยมีหกสิบก็ ขอให้โชคดี
เอาหนูลงเลยดีกว่า
คือเลยพี่
ว้า
ยังไม่ไปไหนเลย
ไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอ
ปลอดภัยมีบ้างบางครั้งที่แบบเกิดข้อผิดพลาด
เทคนิคของเรานะคะหนูคิดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามเอาออกมาดอกหนึ่งใช่ปะแล้วก็ไขทุกอันจะทำได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ก็จะพยายาม โอ้ยสูงอ่ะ พอแล้วมั้ง
สัมภาษณ์หน่อยครับคิดว่าแนนจะสามารถทำได้ไหมครับ
ในการที่แนนเนี่ยเป็นคนชอบเอาชนะคนอื่นนะครับ
ครับผม
ใช่
ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ครับผม
มีสิทธิ์ชนะ
ใช่
มีสิทธิ์แพ้ครับ
และน้องฟ้าเหรอครับคิดว่าแบบเออแนนมีสิทธิ์ใช่ไหมครับจากที่แบบไปลองทำข้างบนมา
เอ้ยหนู ใช่หนูว่าพี่สาวทำได้พี่สาวหนูเก่ง
ทำได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหแล้วคือของคนอื่นอ่ะเขาไม่ต้องเดินนะเนี่ย ต้องเดินต้องเดินทั้งกรงอ่ะ เดี๋ยวจะวางว้าว้า
แนนครับแนนมีเวลาห้านาทีนะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับ
ว้ายมันตกไหมนี่
น้องสาว
โอ้โห ขอลดเหลือสักสิบอันได้ปะมันไขไม่เข้าเลย
แนนยอมเถอะที่บ้านให้อภัยแล้ว
มันเหมือนจะไขออกนะทุกคนแต่ว่ามันไขไม่ออกเลย เฮ้ย ขอให้ความดีทั้งหมดที่ลูกเคยทำมา ส่งผลให้ลูกด้วยเถิดส่งผลให้ลูกด้วยเถิดส่งผลให้ลูกด้วยเถิด ว้าว้าออกแล้วหนึ่ง
ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับไขแม่กุญแจไปได้แล้วหนึ่งดอกสู้ๆแนน
สู้ๆพี่สาว
ว้ายได้แล้ว
พอมันได้แล้วมันตื่นเต้นว่ะทุกคน ว้า อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
ดอกที่สองผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ
เหลือสิบแปดเร็ว
อย่าตะโกนเสียสมาธิ อุ้ยนิ้วหนูจะล็อกอ่ะ ว้าว้า
สามดอกแล้วสามดอกแล้ว
เออสามแล้วสามแล้วสามแล้ว
ว้า
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยสี่ดอกแล้วว่ะ
ไหวอยู่ไหวอยู่พี่
ผ่านไปสองที่สิบเจ็ดวิเองอ่าแล้วก็ฝากนะครับใครอยู่แถวลำลูกกาคลองสิบเอ็ดพอดีว่าผมอยากหาคนที่แบบตัดหญ้าออกอะไรเงี้ยพวกวัชพืชนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเมลนี้เลยเมลนี้
ตอนนี้เราผ่านไปสี่ดอกแล้วนะคะมีโอกาสที่เรา <laughs> เริ่มไม่มีโอกาสแล้ว <laughs> อุ๊ยห้าดอกพี่เป็ดห้าดอกแล้ว
อุ้ยไวอยู่นะไวไวไวนะนี่ครับทุกคนแล้วเวลาตอนนี้นะครับ
เลขสามนาทีเลขสามนาที อุ้ยไม่ออก
วิหก
หกดอกแล้วแนน
หกดอกละ
เหลือสองนาทีเหลือสองนาที
ทำไมมัน วิ มันไม่ออกอ่ะ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วครับสามนาทีสี่สิบวิ
ปวดมือปวดมือ แปดแล้ว
เก้า พอแล้วอย่าลองเยอะ
ไวมากนะทุกคนเพราะเรามีแม่เรามีลูกกุญแจหกสิบดอกเว้ย
เอาจริงว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดมือมาก
เจ็ด หก ห้า
ว้าย เข้าสิวะ
หมดเวลาครับผมทุกคน ลงเลยพี่ลงเลยพี่ โอ้
คุณเจตก
โชคดีแนน
พี่สาว
ว้า
โอ้หนูจะชนะอยู่แล้ว
ช่วยเองช่วยเอง
ได้มาแล้วดิเร็วเร็ว รีบช่วยหน่อยโอ้หนูจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ใกล้เคียงเลย
มันไวมากเลยนะ
ไอ้ตัวอะไรเกาะขา
ฮะ ไปหมดเลยกุญแจ
แล้วกูจะเอาแม่กุญแจออกจากกรงกูยังไงและตอนนี้นะครับน้องสาวของเราก็ทำให้สำเร็จครับ
โอ้เกือบแล้วเชียวอีกตั้งสิบ
อีก <laughs> พูดแต่ถือว่าเกินคาดเพราะว่าแบบมันมาได้ครึ่งทางอ่ะห้าทีครับถือว่าแนนเก่งมาก
เร็วนะ
แล้วลูกกุญแจมันเยอะมาก
ใช่ใช่แต่แนนก็ถือว่าเก่งนะน้องสาวพี่ อ่ะแล้วก็มีข่าวร้ายครับเมื่อกี้ไปถามคนีขับเขาบอกว่าวิวเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัย
มันเป็นข่าวด
อ๋อ
น้ำหนักเกินเราก็เลยแบบ
น้ำหนักมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียดาย
เออน้ำหนักกูทะลุเลยอะ
แหมแหม
<laughs> ก็เลยวันนี้ก็คือต้องจบ
เฮ้ยจบอะไร
เสียดายไม่ได้เล่นไง
ไวไป
แอบ
วิว
ไวไวไป
ไม่เป็นไรพี่เป็ดแทนมันอ่ะเหลืออะไรนะสุดท้ายอ่า
พี่ลงมาแล้ว
ฟังฟังครับตอนนี้คุณเป็นผู้เล่นแล้วครับ
ไป ขึ้นไปต่อเลยค่ะเดี๋ยวข้างล่างนี้หนูจัดการเอง
ไม่ไหวมึงเป็นพิธีกรไม่ได้หรอก
ไว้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 เอาเลยได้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 เลย
มึงรู้เหรอคืออะไร
เร็วรู้
มึงรู้เหรอคืออะไร
รู้หนูรู้หมดละง่ายมากภารกิจของพี่เป็ดแกะกล่องนี้ให้ได้รอดเลย
อันนี้คือภารกิจมัดแขนมัดขาที่ทุกคนไม่ได้นะครับก็คืออันนี้เป็นกล่องที่ถูกพันเทปกาวไว้แบบหลายทบมากไม่ต้องทำอะไรมากภารกิจนี้แค่แกะกล่องแล้วกดปุ่มข้างในจบไม่ยากหรอกแค่แกะกล่อง
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เออพี่ตัวแกะเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวมารอดูกันค่ะทุกคนว่าพี่ชายของเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าไปเลยค่ะขึ้นเลย
โอ้ ไม่ยากหรอกทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะผมมีนี่ ผมแอบหยิบมา โอ้
อันนี้ก็เป็นภารกิจของคุณอนันต์นะครับผมในเรื่องของอารมณ์และอายุก็เยอะแล้วขึ้นแค่นี้นะนี่ยังไม่ยังไม่สามเมตรเลยโวยวายแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้
พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วส
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ไป
นี่ครับทุกคน ไม่ยากครับทุกคน อ่ะ อ่ะ
ใช้วิธีการแกะแบบคนแก่นะครับผมลอกทีละชิ้น
ทำไงอ่ะ แบบอุ้ยแต่ว่ามันแน่นมากนะ
ใช่
เอากูลงน้ำเร็วๆดิกูอยากลงน้ำแล้ว
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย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 
มือสั่นนะแก
อุ้ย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 
กลัวกลัว
โอ้โห อย่ามองลงมาอย่ามองลงมา
เอากลัว เออ
ใช่เหรอเอากุญแจจากมือหนูไป
คุณอนันต์เหลี่ยมเหรอครับ
โกงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยพี่ชายโกงอ่ะ
โอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ยโคตรเยอะเลย
โอ้เครื่องบินบินผ่านเลยพี่เป็ด
โอ้
ไอ้เชี่ยกุญแจแม่งพาล้าวอ่ะ
ทุกคนครับเขาทิ้งสิ่งที่มีคมที่สุด
ถูกต้อง
ที่มากกว่าเล็บของเขา
ถูกต้อง
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ
แต่เขาไม่รู้ไงว่าข้างในอะเป็นเทปใส
อุ้ยเข็ดคอ
กันได้แล้วทุกคน
เรื่องอะไรลื้อๆเนี่ยเขาเก่ง
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นลื้อความลับของคนนู้นของคนนี้ลื้อหมดทุกคนหรือจนเอาเรื่องใหม่ของกูมาลื้อใหม่อีก
ถูกต้อง
เอ้ยได้แล้วปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วทุกคน
โอ้โห พี่เป็ดดูดู สองนาทีค่ะ
โอ้มีเวลาอีกแค่สามนาทีนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหลือสามนาทีครับทุกคนให้กำลังใจผมด้วย โอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย ชั้นสุดท้ายแล้วทุกคน
คออยู่อย่างนี้แล้วนะกลับบ้านไปอะอย่างนี้แล้วนะ
โอ้โห ฮ่า
เป็นแล้ว
นี่จ้าสู้ๆ
ผมหิวข้าวแล้ว
ใกล้เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยกดแล้วกดกดกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอนี่แล้วทุกคน โอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย
เราจะดูได้ว่าคนไหนเริ่มแก่เนี่ยเราดูจากตอนที่เขาบ่นนะครับผมทุกคน
อ่า
อุ้ยแปลว่าบีมแก่แล้วดิ
โอ้หนูไม่เกี่ยวนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผ่านไปสองน้ำแล้ว
เจอกล่องแล้วทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ
ทำอะไรอะตะไบเล็บเหรออาวุธเยอะไปไหนเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะแกแล้วทุกคน เจอแล้วทุกคน โอ้โห ให้กูตายเถอะ
พี่เป็ดเห็นกุญแจที่ล็อกอยู่ไหมอันนั้นเป็นอีกหนึ่งภารกิจหนึ่งที่เราซ่อนไว้
เมื่อกี้แค่สองในสิบทีนี้ฉันจะใช้แรงสักครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เจอทุกคนเราเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้วทุกคน ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ๊ย
เฮ้ยเหลือกี่ทีสี่วิทุกคน
สี่วิ
พี่เป็ด เก่งมากพี่เป็ดเราคุยว่าอะไรถ้าเกิดชนะพี่จะได้อยู่ข้างบนไม่ตกข้างล่าง
อะไรนะ
ก็ถ้าพี่ชนะพี่ได้ต้องอยู่ข้างบนไม่ตกลงน้ำ
เออ แล้วไปไหนอะ
กลับบ้าน
น้อยไหมตีน้อยไหม
ทุกคนครับเลิกกองเลยครับผมเดี๋ยวเก็บข้าวของแล้วก็เดี๋ยวไปนะครับ
เดี๋ยวเขาลงหกโมงอ่ะจ่ายตังค์ด้วยนะ
เอากูลงไปก่อนฮัลโหล
เจอกันพี่
Goodbye
กรรมกร ฮัลโหล เฮ้ อ้าวผมจะชนะไปเพื่ออะไรครับทุกคน ว้าว แนน จะสั่นมากก็ไม่ได้กรงมันสั่นครับทุกคน ช่วยด้วย
อนันเป็ด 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 อนันเป็ด